สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม กลับมาพบกันในเกม CastleStory ใน EP ที่ 3 นะครับผม ใน 2 EP ที่แล้วนะครับผม สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างกำแพงมัน1กำแพงนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะสร้างเป็นกำแพงตรงนี้เพิ่มนะครับผม แล้วก็เตรียมรับมือกับศัตรูที่จะมาถึงนะครับ
Okay.
ก็ไม่รู้นะครับว่าศัตรูคราวนี้มันจะบุกมา2ทางเลยหรือเปล่า แต่ว่ากันไว้ก่อนเนาะ หวังว่ามันก็คงจะมาทางเดิมนะ ศัตรูของเราก็ยังคงเป็นโกเลมระดับ1ระดับ2เนาะ ยังไม่ค่อยมีปัญหามาก จัดการ เดี๋ยว มาทางไหน โอ้ แย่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  แย่แล้ว มานี่พวก โอ้แย่ละ มันหลอยหลังบ้านเราจัดการ นี่ไงล่ะ มัวแต่กันด้านโน้น ไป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  ขึ้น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  เดี๋ยวนายเดินไปไหนนายเดินไปไหน ตรงนี้ดิ ไม่เพื่อนอย่าตายนะ แล้วใครบิน ไม่ ไม่ ยิงมัน ยิงมัน โอ้ย เราสูญเสียทรัพยากรมันมีค่าไป เจ้าเพื่อนตัวน้อย ไม่น่าเลย รู้สึกเศร้านะครับ โอเค ปัญหาของเราตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ก็คือไอ้หินเหลืองของเราอะ มันหมด เพราะฉะนั้นเราต้องอ้อมมาเก็บตรงนี้ มันมาทางไหน นั่นไง มานี่เพื่อนเข้ามา มันไปด้านโน้นด้วยเนาะ เอา ฐานราบ ไปจัดการมัน ส่วนพวกนายขึ้นด้านบน นายขึ้นด้านบน ได้ไหมได้ไหม กันอยู่ไหม ทางนี้กันอยู่ทางนี้อะ โอเคไม่มีปัญหา ได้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  โอ้ แต่มันก็พังสยับเลยนะ โอเค มันตีไม่โดนฮะ ต้องวางทหารไว้2นาย กันตรงนี้ไว้ โอ้ มันกดซ่อมยังไงอะ ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง โอเคซ่อมไว้ พวกนาย2คนกันตรงนี้ไว้นะ โอเค รู้เป้าหมายต่อละ ต่อไปเราจะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า ป้อมปราการจากธรรมชาติเนาะโดยการเจาะตรงนี้ อ่าฮะแล้วก็วางไอ้สีแดงๆเนี่ย ไว้ให้เต็มตรงนี้
Okay.
น่าจะได้อยู่นะ ฉะนั้นเราต้องการไอ้สีแดงๆเนี่ยเยอะๆ ต่อไปก็ เราต้องเจาะ เจาะทางไหนดี ทางนี้ อ่ะฮะ เจาะเข้าไป ได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้ไปก่อน ปัญหาก็คือ มันคงจะไม่มาตีตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันจะคิดว่าตรงนี้ เป็นทางที่สามารถพาขึ้นไปได้ ขอละ ขอละ อย่าให้เป็นแบบนั้น โอ้ ตอนนี้ เราค่อนข้างขาดทรัพยากรเลยนะ ต้องรอดูว่า เฮ้ย เฮ้ย นายเกิดใหม่เลยใช่ไหม โอ้ นึกว่าจะไม่เกิดใหม่ซะแล้ว โชคดีไป โอเค พูดต่อ หวังว่าถ้ามันขุดตรงนี้ทรัพยากรที่ได้คงจะเยอะอยู่นะ โอเค โอ้โห เวฟต่อไป ดูมันมา รวมกัน 50 กว่าตัว 51 ตัว จะไหวปะเนี่ย โอเค โอเค ไอ้นี่ทำอะไร โอ้ ต้องการไฟบริก ส่วนนี้อะ ไอรอนอิงกอต ต้องเก็บหญ้าเพิ่ม แล้วก็มาตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็ขยับไปด้านโน้น ไหน โอ้ มันมาแต่ฝั่งนี้ฮะ ไม่ต้องห่วง โอ้ น่าห่วงละ น่าห่วงละ ธนู มา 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 อย่าให้มันตีกำแพง พวก มานี่ พวกนายสอง ประจำการตรงนี้เลย กันไว้ กันไว้ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะซ่อม โอเค นี้ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค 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 ยกไอ้พวกนี้ออกก่อนได้ไหม คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมเพิ่งทำไปเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้อาณาจักรของเราต้องเจอกับเรื่อง วินาศสันตโลนะครับ จะเป็นยังไงต่อก็ ขอให้รับชมนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรทำไมดูเจ็บ แย่ละไอตัวโอ้โห อย่า ไม่ ถอยกลับมาก่อนเพื่อน โอ้โห เฮ้ยอย่าตกอย่าตก ไปด้านหน้า ไหวไหม
Oh shit. Here we go again.
โอ้ เฮ้ย ไม่ โอ้โห โคตรอันตรายแล้ว เอ้า เพื่อนเขาไปแล้วเหรอ โอ้แย่ละแย่ละแย่ละ กองกำลังทั้งหมด มาฝั่งนี้ โดยด่วน บ้าอะไรเนี่ย
Hi.
ฮะโอ้ยังมาอีกเหรอมานี่ อ่ะ โอ้โหเพื่อน ไปเที่ยวข้างล่างมาสนุกไหม โอ้โห
<laughs> I'm in danger.
อย่าอ้อ อย่าเดี๋ยวอ
Hello.
อกจากตรงนี้เฮ้ยอย่า ไอ้บ้า โอ้ย มานี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่ โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมาบุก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  เฮ้ยไม่ใช่บุกดิป้องกันป้องกันป้องกัน โอเค โจมตีมันโจมตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มัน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 ตีวอร์ดอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันตีสูงแค่ไหนอะ โอเค เพื่อนไปหยิบอาวุธมาอะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่ง โอ้ย ไอชิหาย เฮ้ย ไอ้เวน โอ้เว็บต่อไป77ตัวเหรอ เมื่อกี้ยังแทบไม่รอดเลยนะ77ตัวเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้วว่ะ ชิ้นแรกชิ้นแรก ขุดเพื่อนขุดแร่ส้มเยอะๆไม่งั้นเราจะจบกันใน EP นี้แล้วนะ เฮ้ย อันนี้แย่ของจริงแย่โคตรแย่แบบโคตรแย่อะ ถ้ามันมาตรงนี้มันตีตรงนี้ เราอาจจะปลิวไปตรงนั้นได้ เพิ่มระดับความสูงไหม เพิ่มไปเพิ่มไป นี้ จะโอเคหรือเปล่า แล้วก็ บันไดทางขึ้นเอาเป็นสัก แบบนี้แบบนี้ ได้ ได้ไว้ก่อนนะ เวลาแม่งผ่านไปโคตรไว กันไหนดี โอเค มันน่าจะมาทางเดิม กันตรงนี้ เฮ้ย กระตุกอะไร กันเพิ่ม มาเพิ่มอีก โอ้ แย่ละ สีเขียวเราก็ไม่มีเหรอ ไม่มีการฮีมหรือว่าอะไรทั้งนั้น โอเค อันนี้ เรียบร้อย ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยขุดเพิ่มเติม พวกโกเลมมันจะมาทางไหนเนี่ย ไป รีบหน่อย อะ นั่นไง นี่ ไหวเพื่อน ไหว ไหว โอ้ ประตูพัง โอ้ ลืมว่าประตูพัง มานี่ ก็
Bye-bye.
โอเค เจริญละ ไหวเพื่อนไหว โอ้ โอ้ไม่ โอ้โห เฮ้ยโอ้ นี่ขนาดไอ้ตัวใหญ่ยังไม่มานะ สภาพมันขนาดนี้เหรอ ว้าย เฮ้ยเออมาแล้ววะมาแล้ววะเฟืองมาแล้วมึงลงไม่ได้มึงลงไม่ได้ มารอ มึงลงไม่ได้กูยิงไม่ได้ เฮ้ยกูยิงได้เอาบ้านโดนตุ๋ย ทำอะไรสักอย่างเป็นอะไรก็ได้ มานี่ เฮ้ยเพื่อนบ้านโดนตุ๋ยช่วยกันหน่อย รุมสกรรมมัน เฮ้ย สักอย่าง ตี โอ้โห บ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไหวนะไหวโอ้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 ล้างไม่ค่อยดีอะไรมา ไปเฮ้ยแล้วจะลงไปทำไมอ่ะเฮ้ย เอาวะกระโดด โดดได้ไหม จำจำจำ เออเอานี่ ตีมัน ไอ้ โอ้ย บ้าเอ้ยอะไรกันนะกันนะ มานี่ จำ มาตีมัน เออ ถอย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  เอ้ยบ้าเอ้ย เอ้าเพื่อนตัวแตก เชี่ย เชี่ยเรามีคันตะเภาอันใหญ่อยู่ยังไงก็รอดดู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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่ะ ยิงตรงนี้ ฮะ ฮะ มานี่มานี่มานี่ เอ้าเฮ้ยเชี่ยประตูประตู ประตู เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง set target เชียเชีย หญิงนี่แม่งอะฮะมามามึง มา มึงมึงมึงมานี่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  โอ้แย่ละโอ้โอ้แย่ละเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอละเฮ้ย ทำอะไรสักอย่างสิพวกมานี่ก็ได้มึงสักคนอะมานี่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  ไม่ใช่อันโหลด ไม่ได้เหรอ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วหนึ่งไปจ้า เอากระตุกอีกเฮ้ยทำไงดีอะเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โอ้เช็ดเช็ดเฮ้ยเพื่อน อันนี้ได้ไหมไม่ได้โอ้โอ้ โอ้ มันมาแล้ว เฮ้ยรีบทำเหล็ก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  เหล็กไม่มีเชื้อเพลิงโอเคไม่มีเชื้อเพลิงโอเคโอเคเอาแตกไปหนึ่งเอาโอเค สู้มันเพื่อนอย่าไปกลัวอย่าไปถอยกระทืบมัน สู้มันใช้หลักเกิดไว อย่าไปกลัว เกิดไวไม่ดึงสู้มันกระทืบกระทืบ บ้านกูโดนแล้วไม่ขอแค่บ้านอย่า พัง อาณาจักรที่กูสร้าง ไม่หยุด หยุดย่ำยีหยุดย่ำลีศิลากูได้แล้วไม่ ขอร้องไม่ละ ไอ้ สู้มันกำจัดไม่ สู้มันด้วย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Castle Story นะครับผมหรือว่าเกมไอ้เต้าน้อยสร้างป้อมนะครับผม ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ลาก่อนบ๊ายบาย